สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วย วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Dangerous Driving ATV นั่นเองนะครับ ไป เราจะมาเริ่มเกมกันสักหน่อยนะ ซึ่งใน map นี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับการที่เราจะขับรถ ATV แล้วก็ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาซื้อรถ ATV ก่อนนะ อันนี้ก็เป็นฟรีนะครับ เริ่มต้นเนี่ยจะนั่งได้สองคนนะ แล้วก็เราจะต้องผจญภัยไปเรื่อยๆจนสุดทางนั่นเองนะฮะ มา เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดเสียงเลยแล้วกันเนาะ คุณผู้ชมดูนั่นสิ ได้ยินเสียงเครื่องยนต์สะเทือนตับนั่นไหมโอ้โห เสียงอย่างแน่นนะคุณผู้ชม มา เราจะมาลุยกันสักหน่อยนะ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนเข้ามาตรงช่องสีฟ้าแบบนี้นะฮะ ก็จะมีลูกศรชี้อยู่นะ กด E ขึ้นมา แล้วก็รับเลือกรถได้เลยนะ อันนี้ผมยังไม่ได้นะ งั้นจะเอาเป็นแบบธรรมดาแล้วกันนะ ความเร็วอยู่ที่ สามสิบ แล้วก็สามารถนั่งได้สองคนนะ มา โอ้ยเสียงมันเท่มากเลยเกินนะคุณผู้ชม อืมมัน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 เวนเวนอุ้ยสะใจมากคุณผู้ชม มาเบคอนเกิร์ลขึ้นไหมฮะ โอเค วันนี้จะมีสาวน้อยเล่นกับผมคนหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวพี่พาแวนนะแวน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  วิธีเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ATV ไปเรื่อยๆนะ มา ไปกับพี่รับรองไม่มีตกเขาอะ อืม มันมันมัน เลี้ยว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 อ๋อขึ้นไปก่อนได้ไหม กระบองเพชรอะชึบ ขึ้นเขาขึ้นเขาคุณผู้ชม มา ไปกับพี่ไม่ต้องกลัว อุ้ยสนุกดีเว้ย จิ้ว โอ้ยเสียงเครื่องมันสะอุ้ยเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปฮะ มาดีน้องเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เจอเนินเจอเนิน อืมได้อยู่ได้อยู่ เอาแล้วไงคุณผู้ชมทางมันเริ่มจะ advance ขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะ น่าจะเป็นสะพานอะไรสักอย่างนะคุณผู้ชมค่อยๆไปนะมัน โน่หมุนหมุนหมุนนุ้ยคุณมันมากผมชอบเสียง ATV มากเลยอะ ค่อยๆเลี้ยวนะ ผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะฮะ เอาละอันนี้เป็นสะพานทางตรงนะ ค่อยๆไปฮะฟิวไปเลยวิว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยสนุกเว้ยผมชอบอ่ะ ค่อยๆไปอะ วันนี้เราจะมาแบกเบคอนเกิร์นะ ชึบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้เราต้องไปแบบระมัดระวังนะ เราอย่าเร่งเครื่องเกินไปอะตกหน้าผาตายนะบอกก่อน ชึบ เฮ้ยผมไปแบบว่าระมัดระวังนะ เรียบร้อยคุณผู้ชมตอนนี้ผมผ่านด่านตรวจที่หนึ่งแล้วนะ เรามาลุยกันต่อนะสาวน้อย ไปกับพี่ไม่ต้องกลัว พี่ไม่พาห้าวอยู่แล้ว ค่อยๆไปนะค่อยๆไป เอาละชืบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เออน่าจะเป็นทางเหินใช่ไหมเดี๋ยวพร้อมอะเร่งความเร็วไปบืดเหินโอ้โหเรียบร้อย สวยงามอะ เราจะไปเส้นทางไหนดีมันมีทางตรงแล้วก็ซิกแซกน่ะเออผมจะไปทางตรงแล้วกันนะ เราจะไปทางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทางยากทำไมล่ะ ค่อยๆหัก หักพวงมาลัยเออนั่นแหละ เรียบร้อยฮะ เราจะไปทางยากทำไมแล้วมันมีทางง่ายกับยากนะ มาทางไหนก็ถึงเหมือนกันนะ เราก็เลือกทางง่ายดีกว่านะ เราไม่อยากทำให้เบคอนเกิร์ลหัวใจวายนะฮะ ไปต่อไปต่อ let's go คุณผู้ชมโอ้ยรถไหลรถไหลรถไหล รถมันเบรกได้นะคุณผู้ชมนะอย่าลืมเบรกด้วยล่ะ ไม่ใช่ว่า เอ อาร์ เราก็จะขับซิ่งอย่างเดียวนะ มันเป็น atv นะฮะไม่ใช่รถ เอฟ วัน เนาะ มา เกมนี้มันแบกก็ได้นะ น่าจะแบกสูงสุดได้สี่คนนะเพราะแต่ว่าตอนนี้พี่เล่นได้แค่สองนะยังไม่มีรถดีๆเดี๋ยวถ้ามีรถดีๆเนี่ยจะมาเล่นกับน้องๆนะ รับรองสนุกแน่ฮะ อ่าได้เงินมาด้วย ตอนนี้ระยะทางอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย กระดุมนะ ขึ้นเขากันสักหน่อยอะ เฮ้ยอ๋อไปทางไหนวะเนี่ยตรงใช่ไหม เอาละเอาละคุณผู้ชม มันจะมีทางง่ายอะซ้ายกับขวาผมจะเลือกไปซ้ายแล้วกันนะ ไม่รู้แล้วอุ้ยเดี๋ยวนะขอตั้งหลักแป๊บนึงฮะ หักพวงมาลัยก่อน โอเค เดี๋ยวพร้อมไปไปช้าๆ กระดึ๊บไปชึบ ไปแล้วก็หยุดไปแล้วก็หยุด ค่อยๆไปค่อยๆไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบ ไม่ต้องกลัวสาวน้อย สาวน้อยไม่ต้องกลัวไปกับพี่ปลอดภัย พี่เรียนใบขับขี่มา อืมบอกแล้วว่าพี่มีใบขับขี่ ทางไหนต่อเนาะเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา มัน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 ชิบหายเลยเว้ย ผมชอบแมปอะไรแบบนี้มากเลยอะ มาดีอืม เรียบร้อยครับ วันนี้ซาคาซุกิคงจะพามาแว้นนะฮะปกตินั่งแต่เรือเนาะ เรียบร้อยคุณผู้ชมตอนนี้ผ่านด่านตัวที่สองนะ ไปกันต่อ ชิบชิบ มาดีมาดี สนุกครับสนุก ชื่อแมปชื่อว่า Dangerous ATV Driver นะเข้ามาเล่นกันได้ฮะ อะไรเนี่ยเออ คอกไม้เหรอ เราต้องหลบอุ้ยรถแรงไป พยายามอย่าเลือกรถที่มันแรงเกินไปนะฮะเดี๋ยวเราจะหยุดไม่อยู่นะ เราไม่ได้จะไปแข่งซิ่งเนาะ เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคตามด่านนะ เอาละ คุณผู้ชมครับข้างหน้ามีสะพานเป็นหลุมด้วยใช่ไหมเดี๋ยวขอหักพวงมาลัยแป๊บหนึ่งนะ จึ๊บไปไปสาวน้อยไม่ต้องกลัวมากับพี่เออผ่านอย่างฉลุยนะ วันนี้เราจะมาแบกสาวนะฮะ ไม่แน่ ไม่แน่สาวที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยผมอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะ ผมก็ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิงซะด้วยมีอยู่ ไอ ดี หนึ่งนะเดี๋ยวเอามาเล่นนะ เป็นไงตอนนี้เลี้ยวซ้ายโอเค ผ่านถ้ำที่มันโอ้ยเกือบเกือบ โทษนะรถมันแรงไปนิดนึงเอ้ยเดี๋ยวนะ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ น้องไม่ต้องกลัวไปกับพี่ไม่ต้องกลัว อืม เออมันต้องอย่างนี้สิ โอ้ยเกือบเกือบ ผมอาจจะพูดเยอะไปนิดนึงนะเพราะว่าผมตื่นเต้นมากเลย มันไม่ได้สโนว์ไลท์เหมือนตกปลาเนาะ เอาละซ้ายขวา ไปได้เหมือนกันเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆชิบ ไม่ต้องกลัวน้องไม่ต้องกลัวน้อง ไปกับพี่เออ เออผมจะเลือกไปทางปกติแล้วกันนะ เราจะเหินทำไมก็ไม่รู้นะ ไปไปน้อง ชิบ เอาละแต่ตรงนี้ต้องเหินน่ะ เดี๋ยวขอตั้งลำแป๊บหนึ่งนะ เอาละน้องยิ้มน้องยิ้มน้องยิ้มน้องมีความสุขเอานะเอาละเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมไปเหินวิวปุ๊บไปแล้วโอ้โหโคตรมัน เอาซ้ายขวาใช่ไหม เอาไปเอาไปขวาแล้วกันนะ ไม่ต้องกลัวมากับพี่น้อง เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ยากอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวชิบหักหักหัก เฮ้ยชิบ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 เฮ้ย เฮ้ยจะผ่านไปไงวะเนี่ย เออ เออชิบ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 ใครมันเป็นคนใครมันเป็น ใครมันเป็นคนคิดด่านวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวชิบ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 เออได้อยู่ได้อยู่นี่เป็นไงพี่เก่งไหม รอผลปะวะ รอผลไหมรอผลไหม โอเคผ่านแล้วนะเราไปฮะ รู้สึกว่าจะมีรถข้างหลังผมใช่ไหม ไม่มีนี่หว่า เฮ้ยเกือบตกเกือบตก เอาละตรงนี้เราต้องใจนิ่งนิดนึงนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเสียวมากเลยอะ โอ้เดี๋ยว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  พี่ขอทำสมาธิแป๊บนึงฮะ ทางมันซิกแซกอะ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย โอ้โหผ่านสักทีฮะ ตรงนี้ยากอยู่นะยากอยู่ครับ ด่านตัวที่สามนะ ถ้าเราผ่านเนี่ยเราจะได้เงินด้วยนะเอาไปซื้อรถเนาะ มาน้องเขากำลังเป็นกำลังใจให้เรานะ ชิบ ไปน้องเราจะผ่านไปด้วยกัน ชิบชิบชิบเออเรียบร้อยอะ ผมจะไม่ทำให้น้องเขาผิดหวังนะ เราจะผ่านไปด้วยกัน Dangerous ATV Driving ฮะแบบโคตรสนุกเลยอะ เดี๋ยวนะเราต้องอ้อมไปนี้ซิกแซกโอ้ยเกือบโอ้ยเกือบเกือบ รถมันแรงไปนิดนึงนะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไปทางสะดวกแล้ว ได้เงินด้วย น่าจะไม่มีอุปสรรคแล้วล่ะตอนนี้ ไปทางไหนเนาะไปทางไหนต่อเนาะ เขาให้เราเลี้ยวขวาใช่ไหมโอเค เลี้ยวเลี้ยวชิบ เลี้ยวชิบซิกแซกซิกแซกเอ้ยเกือบเกือบเกือบ อย่านะอย่าตกหน้าผานะเว้ยเออ ไปทางไหนต่ออ๋อข้างหน้าใช่ไหม มาคนสวยจะถึงแล้วนิดนึงนิดนึง อดทนไว้ อดทนไว้อดทนไว้ นั่งรถกับพี่นี่มันจะมันอาจจะเสียวนิดนึงนะ มันไม่ได้อยู่กับพี่นะมันอยู่กับเส้นทางนะครับ พี่ก็ไม่ได้ขับรถอันตรายอะไรเลยนะ เอาดี เสียงเครื่องยนต์มันมันมากเลยพี่ชอบว่ะ ถ้าเรามีรถแรงๆนี่คงสนุกอะ มาทุกคนตอนนี้ เก้าพัน กระดุมแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วนิดหนึ่งนะ ทีเดียวนิดเดียวนิดเดียว ขึ้นเขาก็ผ่านแล้ว อดทนไว้น้อง เอาละชึบ ชึบมาดี จะถึงแล้ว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 หนูรอแป๊บนึง ขึ้นเขาก็ชนะแล้ว ตามทางไปเรื่อยๆนะอย่าประมาทนะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วน้องก็ดีใจนะฮะน้องก็ดีใจฮะโอ้ยเดี๋ยวโอ้ตกใจ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบเกือบเกือบ คือรถล้มแล้วมันเด้งนะ ใจหายวาบเลยเมื่อกี้นี้ นึกว่าจะมาตุยหน้าเส้นชัยนะ ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยคือรถล้มแล้วคือรถล้มแล้วโตแล้วมันเด้งอ่ะ โอ้ทางขึ้นก็ยากเลยนะ ชิบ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 นิดเดียวนิดเดียวเส้นชัยเส้นชัยเส้นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เรียบร้อยผ่านแล้ว คุณชนะ สนุกมากครับโคตรมันน่ะ มัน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 มากเป็นไงสาวน้อยพี่แบกเก่งเปล่า ขอบคุณพี่ด้วยล่ะเออบ๊ายบายครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปต่อโลกสองนะ